สวัสดีครับและนี่ก็คือรายการ SuckerGamer Review นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไร เราจะมาสอนวิธีการเข้า TS3 ได้เนี่ยครับ อันนี้ผมให้เพื่อนด้วยนะเห็นเพื่อนมันเข้าไม่เป็น ก็ดีนะครับ เราเปิด TS3 ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมอยู่กับคุณกุ๊กกิ๊กนะครับเดวิลทอมทอมเกครับ <laughs> ทอมเคนะจ๊ะอย่างแรกนะครับ เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงเมื่อเรามาสมมติว่าตรงนี้หน้าพวกนี้มันเปล่าๆใช่ไหมแบบขาวๆนวลๆเนียนๆครับ เราก็ทำการ connection ครับ นี่ครับ เออซูมมาหน่อย เออเอออย่างนั้นแหละ connection ครับ แล้วก็ connect คลิกไปนะครับ connect แล้วเราก็จะได้พวกนี้ครับ สมมติว่าเราแบบว่า ก่อนอื่นเราให้เราตั้งชื่อไปก่อนอะไรก็ได้นะครับ ต่อไปให้เราใส่ IP นะครับ ต้องไปขอจากเพื่อนนะครับ เมื่อใส่ IP เสร็จปุ๊บทำไงต่อ ใส่ IP เสร็จเนี่ย server address นะครับ server address กับ nickname ใส่แค่ 2 อันนี้นะครับ ไม่ต้องใส่อะไรแล้วนะครับ เพราะว่าเรารู้แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วจากนั้นก็เข้า connect นะครับ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็รอครับ แล้วเราก็จะเข้ามานะครับ บางครั้งเน็ตเราช้าอาจจะรอตืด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 หน่อยนะครับ บางครั้งมันก็จะโหลดนะครับ แบบว่ายูสื่อยูสื่อยูสื่ออะไรไม่รู้ เออยูสื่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 ออะไรไม่รู้ เออใช่ไหมก็จบกันรายการครั้งนี้นะครับ และต้องบอกเลยว่ารายการนี้ต้องพูดว่า nice สวัสดีครับ good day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  กดชิปด้วยบ๊ายบาย